สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับผมมารีวิวกระบี่จีนนะฮะ กระบี่จีนนี่คือเป็นกระบี่จีนของแท้จากจีนนะครับ กระบี่จีนคงไม่มีของปลอมนะครับเพราะมันมาจากจีนนะฮะ กระบี่จีนตอนนี้ที่ผมมีก็มีทั้งหมด4รุ่นนะครับผม4รุ่นราคาก็1,000 กว่าบาทไม่แพงนะครับ อย่างดีด้วยนะครับ <coughs> ดูรุ่นแรกก่อนนะครับ รุ่นแรกจะเป็นใบอ่อนนะครับใบอ่อนนี่คือแล้วแต่คนชอบนะฮะใบอ่อนก็จะเป็นสีแบบสีไม้เลยนะสวยนะครับ สวยสีไม้เลยนะครับเนี่ยครับ สวยนะทั้งตัวนี้สวยเลยตั้งแต่ดำ ปอกนะครับ ไม้แท้นะฮะ ไม้แท้อันนี้เด็กหล่อสวยนะฮะสวย แล้วก็จะมีผู้ให้ด้วย ทุกอันมีผู้ให้นะครับ แล้วก็หลายคนสงสัยว่ากระบี่พวกนี้นะครับ ปรับยังไงให้ใบแบบมันแข็งให้ใบแบบมันแน่น กระบี่จีนทุกอันในประเทศไทยในจีนนะฮะใช้ปรับตรงนี้นะครับ ทุกอันเขาจะมีให้เราปรับเราไขให้แน่นใช้เบอร์10ไขให้แน่นนี่คือกระบี่จะทนมากเลยครับผม อันนี้ใบอ่อนเป็นยังไงก็เป็นยังไงครับ เนี่ยครับ ใบลำไทเก๊กไทชินะฮะใบจะอ่อนดูนะฮะ นี่ครับ น้ำหนักเบา ใบลำไทเก๊กนะฮะลำไทเก๊กสวยตั้งโชว์แล้วก็หรือมอบให้ผู้ใหญ่อะสวยมากเลยนะครับเบานะฮะน้ำหนักเบาเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นรุ่นใบแข็ง ใบแข็งก็ เอาไว้ป้องกันตัวก็ได้เพราะกระบี่ทุกอันนี้เราไม่ได้รับคมอยู่แล้วนะฮะก็คือลูกค้าต้องไปรับคมเองหรือให้เรารับคมให้ก็ได้ ทีนี้ใบแข็งก็ไว้ป้องกันตัวได้นะครับ เอาไว้ตั้งโชว์ได้มอบให้ผู้ใหญ่ได้สวยงามนะครับ กระบี่ใบแข็งนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม้แท้นะครับอันนี้ไม้แท้สีเปลือกมังคุดนะฮะ นี่นะครับ ดูนะฮะแข็งแข็งนี่คือแข็งเลยนะฮะ ดีไหมฮะ น้ำหนักก็ จะหนักขึ้นไปอีกหน่อยแต่ก็สบายๆเบามือสำหรับผู้ใหญ่อยู่แล้วนะฮะ นะครับแต่ถ้าเด็กต้องใบอ่อนแต่ถ้าผู้ใหญ่ก็อย่างนี้ขึ้นมาหน่อยนะฮะ แข็งนะฮะแข็ง เนี่ยครับ สวยงามนะฮะมีลายที่ ใบดาบนะฮะทุกตัวนะฮะมีลายและ สลักอักษรจีนไว้ด้วยนะครับ ทุกอัน แล้วก็อีกสีหนึ่งก็เป็นใบแข็งเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นใบแข็งแบบ สีไม้นะฮะสีไม้เลยนะครับผม แล้วก็ กันมือก็จะเป็นลายของค้างคาวนะครับ ค้างคาวเหมือนตัวเมื่อกี้เหมือนตัวสีแดงกันมือลายค้างคาวนะครับ ให้ดูนะฮะนี่ครับนี่ใบแข็งนะเหมือนกัน ใบแข็งแล้วก็ใบแล้วก็หนาด้วยครับไม่แข็งมันหนาด้วยครับ นี่ครับแต่ไม่ได้รับคมนะฮะ ไม่หนักมากครับสวยครับสวย สวยนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นใบแข็งเหมือนกันครับผม ใบแข็งลายพยัคฆ์นะฮะ กันมือนะฮะจะเป็นลายพยัคฆ์นะครับเนี่ยครับ แต่เป็นใบแข็งเหมือนกัน ไม่ได้แพงนะฮะไม่ได้แพงตัวนี้จะมี2สีนะฮะ จะมี เนี่ยฮะก็คือสีแดงเปลือกมังคุดเนี่ยนะครับ สีแดงเปลือกมังคุดนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็ สีไม้นะฮะอันนี้สีไม้นะครับ สวยนะฮะสวยบอกเลยว่าสวยนะครับเนี่ย เรามีผู้ให้ทุกอันนะครับ ด้ามนะฮะ ปอกดาบนะฮะสวยนะครับไม้แท้เลยนะฮะ ดาบกระบี่พวกนี้นะฮะกระบี่จีนพวกนี้ ความยาวเฉพาะใบดาบเนี่ยนะครับจะโดยประมาณ75 73ถึง75เซนนะครับ แต่ถ้ารวมทั้งตัวแล้วจะตกอยู่ประมาณเกือบ100เซนประมาณ95เซนหรือ98เซน100เซนแต่ละเล่มจะ ความยาวไม่เท่ากันแต่ใกล้เคียงกันเพราะกระบี่พวกนี้มันทำเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ สวยฮะสวยงามและทนทานนะครับบอกเลยว่าทนทานนะครับ ถ้าเห็นของจริงนี่สวยกว่านี้อีกนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผมเดี๋ยวราคาผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ